มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน หนึ่งพัน รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานภัตตาหาร ถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป จนกว่าสถานการณ์ การแพร่ระบาด เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จะคลี่คลาย ขอถวายอนุโมทนาบุญในพระราชกุศล ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพร ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษา สมเด็จบรมบพิตร พระราชสมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย เสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักชัยแห่งราชอาณาจักรไทย <coughs> ตราบจิรัฐิติกาลเทิน His Majesty King มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว is graciously devoted to offer food to monk, administrator, lecturer, staff and student of มหาจุฬาลงกรณ ราชวิทยาลัย University ลำไทร Sub-District วังน้อย District พระนครศรีอยุธยา Province from twenty-first November twenty twenty-one onwards until to situation of COVID nineteen pandemic his extricate humbly rejoice in the royal merit which The grateful feeling in the incomparable royal grace and humbly wish His Majesty the King a great protection of the Triple Gem and accountable fruit of arm. May His Majesty the King ever prosper with the four glorious blessing be esteemed and revered for the Kingdom of Thailand. Long live His Majesty the King. ลำดับตอนนี้ไปก็ให้พรเป็นภาษาบาลี ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัส
สตุมา
เตภวัตวันตรายโย สุขีติคายุโกภวัสสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโร
โค
วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติ
คายุโกภวสัพ
พิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเต
ภวัต
วันตรายโย สุขีติคายุโกภวะอภิวั
ทนาเส
เลสเนจังวุธามปจายโน จัตตารโอ ธรรมา
วัฏานติ
อายุวันโน สุขัง ภาลังสาอัตถลาทานสุขิตา วิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโห หิสะ สัพ
เพ หิยา
ติภิสา อัตถลาทานสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโร คา
สุขิตา
โห หิสะสัพเพ หิยาติภิสา อัตถลาทานสุขิตาวิรุณหา
พุทธสเน
อโร คาสุขิตาโห หิสะสัพเพ หิยาติภิภวตุสัพพมังคลังรา
กันตุสัพ
พเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิ
ภวัน
ตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเท
วตา
สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิ
ภวันตุเต
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ
พเทวตา
สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีพันธกิจในการผลิตบัณฑิต เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา และสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พัฒนาศักยภาพพระภิกษุสงฆ์และชาวพุทธให้มีคุณภาพ เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างมั่นคงตลอดไป มาร่วมกันบำเพ็ญมหากุศล ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระนิสิตวันละ สามพัน รูป ณ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา